สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทาง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยของวันที่ 2 มกราคม 2569 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางที่แอดให้ไปของวันที่ 1 นะคะ เอาพรุ่งนี้วันที่ 2 รัฐบาลไทยก็ออกแล้ว ถ้าใครอยากได้นะรัฐบาลไทยแอดลงสตอรี่ไปแล้วนะ แล้วก็ลงในกลุ่มไปแล้วด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าวันก่อนก็ให้ดูท้ายคลิปไปแล้วเนาะ อ่ะการดูผลของฮานอยกัน แอดให้เด่น 3 8 9 วิ่งรูดไปที่ 8 นะคะ ในนอยแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจ 674 ล่าง 31 นะคะ เด่น 3 มานะคะ พี่ๆจ๋าเด่น 3 มาในนอยกาชาดนะคะ 934 ล่าง 63 3 มาทั้ง 2 เลยนะคะ ในรอบพิเศษ 221 ล่าง 17 อันนี้แอดหลุด ในรอบปกตินะคะ 068 ล่าง 08 เด่นที่ 8 วิ่งรูดที่ 8 มานะคะ 68แอดไม่ได้เน้นไปเน้นให้ 69 มากลับหัวนะคะ ส่วน 80 นะคะมา แต่ว่าสายวิ่งสายรูดก็มาทั้ง 2 นะคะ ในรอบ VIP นะคะ 576 ล่าง 66 นะคะ วันนี้ 9 แอดหลุดไป รูดไปที่ 8 ก็จะมาใน หน่อยนี้นะคะ ทั้ง 2 เลย แต่ว่าตัวที่แอดเน้นมาในตัวเดียวนะ ตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่ๆจ๋าเข้ามารับชมแล้วฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดด้วยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ รับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันตรงนี้ด้วยเนาะแอดก็จะได้มีกำลังใจ คิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ใครชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะแอดลงให้ 2 สูตรเลยนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียวนี้แล้วก็สูตรมัดรวมที่เป็นตาราง นะคะ เผื่อพี่ๆอยากจะจับตัวเด่นในตารางกันนะตามต่อกันที่ชุดนี้ก่อน ชุดนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่ 2 4 แล้วก็ 8 นะคะ เด่น 2 เด่น 4 เด่น 8 สายวิ่งสายรูดในวันนี้แอดให้รูดไปที่ 2 นะคะ รูดไปที่ 2 2 ตัวที่แอดเน้นให้มี 20 21 25 27 28 29 นะคะอ่ะจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางของแอดในชุดนี้ เดี๋ยวแอดจะไปสูตรมัดรวมกันต่อนะพี่ๆจ๋าแต่ละคนแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันนะคะ ให้นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะ ไปกันต่อเลยแล้วกันนะคะ มาดูผลกันในชุดนี้กันก่อน สูตรมัดรวมกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูแนวทางของตัวใหม่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะมา ชุดนี้นะคะแอดให้เด่น8เด่น9ไป เด่น8เด่น9 9นี้ตัดไปเลย9ไม่มาเลยวันนี้นะคะ ในรอบเฉพาะกิจนะคะ674ล่าง31 74หลุดไปนะคะ31แอดให้ไปที่13มาในตัวกลับนะคะในชุดกันในหน่วยกาชาด934ล่าง6334หลุดไป63มานะคะ63มาในชุดกันนะคะในรอบพิเศษ221ล่าง17อันนี้แอดหลุดไปนะคะ21ก็จะไปเข้าตารางตัวเด่นเนาะ ไปเข้าตารางตัวเด่นนะคะส่วนในรอบปกตินะคะ068นะคะ0มา6มา8มานะตารางเรามา3ตัวอันนี้ก็คือเข้าตารางเหมือนกันล่าง08เด่นที่8แอดเน้นไปที่80นะคะมาในตัวกลับ ในรอบ VIP 576 76แอดเน้นให้67มาในตัวกลับส่วนล่าง66แอดหลุดไปเนาะสำหรับตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จะมาใน รอบเฉพาะกิจนะคะ กาชาด รอบปกติแล้วก็ในรอบ VIP นะพลาดในรอบพิเศษเนาะพิเศษเราไปเข้าตารางนะคะพี่ๆจ๋าก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดโดยเฉพาะ ตัวที่แอดเน้นนะคะทั้งสองเลยแต่เป็นตัวกลับเนาะก็ คงได้กันไปเนาะพี่ๆจ๋าตัวที่แอดเน้นเลยนะคะมาตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะกับสูตรมารวมของวันที่2มาดูตารางตัวเด่นกันก่อนเลย ตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะให้เด่นไปที่8 2 9 9 หรือ 6 นะคะ 7 4 0 ส่วนเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่2นะเด่นสุดในตารางก็คือ2กับ8ระวังจะมาประกบคู่กันด้วย ส่วน2ตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะมี21 25 27 29 นะคะ ส่วนเด่นที่ 8 นั้นแอดให้ไปที่ 80 ระวังด้วยตัวเดิมนะคะ 82 84 85 มาตามต่อกันที่ชุดกัน ชุดกันแอดให้กันไปที่ 30 13 ตัวเดิมนะคะ 09 แล้วก็ 74 นะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับสายเบิ้ลในวันนี้นะคะแอดก็ให้ระวังไปที่ 99 เนาะ มาดูตัวที่แอดเน้นกันแนวทางอาจจะหลายตัวหน่อยเนาะเพราะว่ารวมทั้งหมด 5 หน่อยนะคะ แต่แอดก็จะเน้นไปที่ 6 คู่นะพี่ๆจ๋าเน้นไปที่ 6 คู่สำหรับตัวที่แอดเน้นในเด่นที่ 2 นะคะแอดเน้นไปที่ 25 แล้วก็ 29 ส่วน 8 นะคะแอดเน้นไปที่ 82 แล้วก็ 85 นะคะชุดกันนะคะ 09 แล้วก็ 74ใครชื่นชอบเหมือนแอดก็จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับแนวทางที่แอดให้ไป เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องจ๋าสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ